เฉยๆครับ
โอ้ ไปขึ้นกัน นี่ครับผมวันนี้นะครับเราจะไปที่ไหนกันครับ ตอบด้วยครับ
เป็นอย่างนี้ไง
ตอบด้วย
ไปเดินเล่นสยามกันครับ
นี่ ไม่ได้มาแค่สองคนนะครับมาอีกคนนึง
เอ้ยเป็นอย่างนี้ไงที่ผมไปไง
เอามา
ไปคนเดียวไปเลย
โอเคไป
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วครับเนี่ย BTS พญาไทแล้วครับผมเราจะนั่ง ไป เขาเรียกว่าอะไร สยามครับผมสยามโอเคครับผม รู้สึกไงบ้างครับที่ว่าวันนี้เราได้มาสยามครั้งแรก
รู้สึกว่า
เป็น ว่า
เฉยๆครับ
โอ้
เฉยๆครับ
โอ้ แหม ลุ้นตั้งนาน เป็นไงครับมาเที่ยววันแรกเลย1 มกราคมของปีเลยนะเนี่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นตั้งใจรู้สึกผ่อนคลายคลายเครียด คลายเครียด
แล้วคนสุดท้ายล่ะครับรู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้างครับมาสยามครั้งแรกแล้วมาวันแรกของปีนี้ด้วย
ฝั่งนู้นดิครับฝั่งนู้น เห็นพารากอนไหมครับ
เนี่ยผมคนนี้
เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
อันนี้คนเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอะไม่เคยเห็นเลยคุณคิดเบล
พอแล้วโอเคมาลงล่างกันนะนี่ก็เป็น ของเล่นนะครับโอ้มีวันพีซด้วยเนี่ย มาดูนี่ดิ มา มาดูนี่ดิ นี่ นี่ไง ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา มิกกี้เมาส์ วันนี้ตัวแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรนะลืมอะเดกุเดกุ มิโดริยะมิโดริยะเดกุ
เอ้ยนี่ไง ชื่ออะไรวะลืม <laughs> อุซบ ได้ตัวอะไร
ซุงเงคิง
โอ้
รู้จัก
ไหนมีตัว
ซุงเงคิงที่มาจากเกาะซุงยิงงั้นเหรอ
ใช่ เป็นเพื่อนซีของอุซบคุง
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย อันนี้มีเยอะเลยนะที่ว่ามันลดราคาช่วงปีใหม่
ดูพี่ตกใจ น่าซื้อ
ดูนี่ตูน ดูราคาดิ
ไอ้สุ่ม
ราคาเท่าไหร่
เสือ20
โอ้
แพง
ถ้าซื้อมาก็ตังค์ก็หมดเกลี้ยง พวงกุญแจ <coughs> เนี่ย ถ่ายของถ่ายทำไม
เอา
พวกเนี่ยราคา 2,000 กว่าบาท
จริงป่ะครับ2,000เลยเหรอ
พันแล้วก็ได้นะคุณ นี่ผมเลยบอกผมได้ถามผมได้ทักไปถามแกล้งแม่ผมถามว่าผมซื้อตัวเนี้ยให้กับ
นะ
คนนั้นได้ไหม
คนนั้นคือใครครับ
ผมไม่พูดแล้วครับ
คนนั้นคือใครอ่ะ
ผมซื้อตัวเนี้ยให้กับ คนนั้นได้ไหม
ไม่บอกอ่ะ
อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาไปตามด้วยเฮ้ยบางแดนชอบใครอย่างเงี้ย ใช่ครับพี่ลีครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อย่าบอกว่าเป็นใครไม่งั้นไอ้คลิปนี้ปล่อยแล้วจะไปซวยเลยนะ
วังชังวังชัง
ใครนะ
ไอ้วังวังเนี่ย
วังชังวังชัง
จะไปไหนต่อเนี่ยก็
อยากไปก็
เราไปนอนดีกว่านะครับง่วง
<laughs> นอนเลยครับ
หาที่นอนข้างๆสะพานลอยครับ
จริงครับจริง
เราไปที่กันต่อครับ ไอ้ส่วนอันนี้ไม่ต้องไปดูครับมันไม่ดีมันไม่ดี
แต่ผมชอบครับ
ไปขึ้นกัน มึงชอบ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับดูหน้ามันไว้เลยนะมีคนชอบอย่างนี้ไหม
ดูหน้าผมไม่ด้วยนะผมชอบ
เจอไปเราขึ้นบนกันเถอะ โอเคครับเราขึ้นมาชั้น อะไรแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ร้านนี้ปิด อะไรวะเนี่ยไปดูโรงหนังของพารากอนกันไหม ไปแต่ว่าเราไม่ดูนะ จ๊ะเพราะว่าค่าตั๋วคนละ300แม่งแพงบอกเลยฮะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านของเล่นนะครับซึ่งเราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยครับ ทำอะไรเนี่ย
ก่อนเลโก้เล่นครับ
โอ้โหนี่มึงโตแล้วนะจุดเท่าไหร่
ฝึกสมอง อายุ1 ขวบ 8 เดือน
โอ้โห นี่ครับผม
18นะ1 ขวบ 8 เดือน
พวกเรากำลังเล่นต่อเลโก้กันอยู่นะครับ ผมกับมัน18อันนี้17โอเคเดี๋ยวผมจะต่อตรงนี้ให้มันสูงกันเลยนะครับแม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
นึกถึงสมัยก่อนเลยนะที่แบบเราทำช่องแล้วแบบรีวิวของแบบไอ้แบบเนี้ย
รีวิวของด้วยเหรอบางเปิด
ใช่แต่ก่อนนะชอบเล่นมากนะอันเนี้ย
ประวัติช่อง RCH ไงเมื่อก่อนรีวิวของ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าปัจจุบันถ่ายไปเรื่อย จากตอนแรกฐานมันสูงประมาณนี้ป่ะตอนนี้แม่งสูงประมาณนี้แล้ว โคตรสูงเลย เที่ยง50ครับดูต่อกัน ต่อเสร็จกันยังครับฮะเสร็จแล้ว
ดูผมสิครับดูของผม
ไหน
ดูดิเดี๋ยวแล้วอะไร มิสเตอร์บี
นี่เตยนะ นี่พวกเราต่อกันแบบใช้ความเลือดเย็นเลยนะครับเนี่ยถ้ามันไม่เย็นจริงเราทำไม่ได้กันหรอครับ
ไปดีกว่า
ขำอะไรครับตอนนี้เราก็อยู่บนลิฟต์นะครับผม
นี่
เรากำลังจะลงไปชั้นล่างสุดเพื่อ
อ้าวถ่ายแล้ว
ไปละหมาดนะครับ
ถ่ายไว้บอก
นี่คือห้องละหมาดที่พารากอนนะครับที่เราเข้ามาแล้วอันนี้ประหลาด หันเอียงนะครับ
โอ้ย หนีแล้วกินไปแล้วอยู่ฝั่งนู้น
หันเอียงนะครับโอเค
ใช่ป่าวะนี่ กินไปแล้วหนีป่ะ ไงมาดู
นี่ก็ที่อันละหมาด
มั่วแล้วแหละ
ที่ภายในห้องนะครับไอ้แล้วเข้ามาข้างในมีกุรอาน มีวันที่โอ้โหไปทินเปลี่ยนเถอะ อ๋อโอเค จะเป็นอันเก่าอยู่ โอเคนี่ที่อันละหมาด
2 hours later.
ในร้านกันดั้มแล้วนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่หนู สนใจไหมที่ดูเนี่ยฮะ
ได้แต่ตอนนี้เหมือนแว่นผมจะหักแล้วเนี่ย เหมือนว่าจะหัก
นี่ อันนี้มุ้งมิ้งหน่อย
น้องหมี
มุ้งมิ้งหน่อย900 บาท
ซื้ออะไรดิ
โอ้โหมึงเสียขามึงมันแพง
ไอ้บางอันนี้คือกันดั้มใช่ไหมกันดั้ม
เฮ้ยกันดั้มแต่ดิกันดั้ม แล้วราคามึงต่างกันมากนะอันนี้แม่งแบบพันอันนี้มันหลักร้อย
อืม
แต่หลักร้อยมันใช่เนี่ย หลักพันมันตัวเท่านี้ หลักพันมันตัวเท่านี้
อันเนี้ย กันดั้ม
แล้วก็ใหญ่เกิน ตอนนี้เราก็ออกมาจากสยามดิสแล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะรีบไปกินข้าวกันนะครับ โอเค นี่ก็แบงคอก เนี่ยผมแต่ตอนเย็นเราจะมานี่ กันนะครับ โอเคครับ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเหรอครับ
กินผักวะ
ทัด
กินผักวะ
ไปเลย ทัด กินอะไรเหรอครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับชื่อเมนูว่าอะไร
เก้นจิกะ
เดี๋ยวลองกินหน่อยสิน่ากินมากเลยนะ
อร่อยอร่อย
อันนี้ร้านอินเดียเหมือนกันนะครับเนี่ย ไก่น่ากินมาก อันนี้เป็น
คือมันยังคล้ายๆไก่ย่าง
อันนี้ไม่ได้กินข้าวก่อน อันนี้คนละอันกับข้าวก่อน เป็นไง อร่อย ส่วนน้องวาวก็กินของธรรมดานะครับกินร้านธรรมดา
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวว่า
ส่วนของผมก็เป็นอันเดิมหรอครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค
กินไม่ได้มาก 300เนี่ย3
เดี๋ยวเราไป อัน เหมือนตอนไปกินครั้งที่แล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอตัดภาพก่อน
หอศิลป์ ปิด ปิด ปิด
ช่วงเฮ้ยเบาๆดิคนเยอะ
ไปได้วันนี้
เนี่ย
ไปทุกคนกันเนี่ย
ว่าย กูลืมดู เซ็งจริงเลย
เวลาเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
จำเช็คดูก่อน
คนชวนอ่ะ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะ
กล้องอ่ะ
มันไม่เกี่ยวมันไม่รู้ ถ้าชัด เราได้ไปไหนต่อกันดีครับ
ไปเซ็นทรัล
โอเคปะต่อไปเซ็นทรัลเดี๋ยว ไปทางเนี้ย โอเคปะได้เวลาลุยถ่ายรูป
Up, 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 her face.
Yeah, boy.
That's quite big.
กูลืมว่ะ กูลืมอ่านไปว่าแม่งปิดวันไหนแม่งปิดวันพุธวันต้นหนึ่งวันนี่แหละไม่เสร็จเป็นวันนี้พอดี
ไหนคนชวนไม่ได้ดูแค่นี้
โอ้ยแม่งซวยจริงเลย โอ้โหมึงเดินสะเพลิน นู่นคนนู้นอยู่นู่นแล้วเราเข้ามาในตึกสยามสเคปแล้วนะผมอันนี้คือเป็นตึกที่ผมเรียนพิเศษไอ ของเมกาสตาร์ดี้นะครับผมซึ่ง วันนี้น่าจะปิดหลายจุดอยู่เหมือนกันคนนี้ที่ผมพามาเนี่ยจะพามาดูสวน มันก็เป็นร้านต่างๆอ่ะพวกแบบ เป็นเหมือนเสริมสวยแล้วก็มีคอร์สเรียนต่างๆมีเยอะเลย มีหลายสถาบันมากเลยเว้ยบอกให้ โอเค มึงเห็นตรงนั้นปะเนี่ยตรงนั้นน่ะ ที่กูไปถ่ายรูปอ่ะจะสวย จะไปปะ โอเคปะ อันนี้ก็รอลิฟต์ก่อน
1 minute 37 seconds later.
ใครก็ได้ นี่นั่งนี่สวนลอยฟ้าครับนี่มึงดูดิเห็นสยามนู่นด้วยสยามพิษอ่ะ ใช่ปะวะอ๋อคนละที่มั้ง
สยามแพลตินัม
แพลตินัม นี่ สุดยอดเลยอ่ะ นี่ ครับเรามีตากล้องส่วนตัวตามมาด้วยนะครับนี่ ตึกสูงมากไอเมกาสไลด์ที่ผมเรียนอยู่ชั้น14ครับนี่ นั่งรอไปก่อนเลยนะเนี่ยเฮ้ย ไอ้หนุ่มถ่ายรูปใครอะ
อ๋อเนี่ย
ถ่ายรูปใครอะดูดิ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่ สวยสวยสวยแล้ว
สวยมากสวยมากสวยสวยสวย
ใครสวย เราก็ ขอมานั่งพักสักแป๊บตรงนี้นะฮะพอดีว่าแบบรู้สึกแบบเหนื่อย ส่วนคนนี้ก็ กำลังนั่งถ่ายฟีด TikTok อยู่นะ
IG ครับ IG ครับ
นี่คือเมกาสตาร์ดี้ เดี๋ยวผมต้องมาเรียนที่เนี่ย เริ่มวันที่13มกราคมความจริงแล้วผมก็เรียนของ IT GAT ไปก่อนหน้านี้ คอร์ส IT GAT ซึ่งผมถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่าจะไม่ลงก็เดี๋ยวจะลงนะย้ำนะว่าเป็นคลิปย้อนหลังนะก่อนที่ผมจะสอบ TGAT ไป เนี่ยทัดเนี่ยเขาบอกว่านั่งฟรี เนี่ยมึงมาที่เนี่ยมึงก็นั่งฟรีอะไรเนี่ย10 โมงถึง 10 โมงถึง2 ทุ่มอ่านหนังสือทำอะไรก็ได้แต่มึง อันนี้คือสอบติด จุฬามหิดลธรรมศาสตร์ วิศวะธรรมศาสตร์ที่นิติธรรมศาสตร์ นิติศาสตร์มันก็เขาอย่างนะจริง
ยากดีนิติธรรมศาสตร์
ใช่ อยากเรียนอะไรครับ ส่วนผมก็นิเทศเหมือนเดิมแหละครับ กดสิครับกดลิฟต์สิแหม่อันรอแป๊บ ทำไม นั่นไงมันออกแล้ว ก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็เดี๋ยวพวกเรา3คนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาที่งานที่จุฬาลงกรณ์นะฮะ
โอ้โหกรอบแกบเลย
เสร็จยังครับ
ถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
โน่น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 
เดี๋ยว
นี่คือร้านเชตกิวนะครับผมอันนี้คือร้านเชตกิวนะครับที่อยู่สยาม อันนี้ร้านเชตกิวครับที่สยาม เราก็กำลังจะไปเซ็นทรัลเวิลด์กัน โหนี่อาคาร นี่สยามสแควร์วัน เนี่ยผมตอนของคนนี้กำลังถ่ายรูปมันอยู่นะครับผม ไอ้นี่ก็ถ่ายด้วยเหมือนกัน อ้าวถ่ายกันเอง <laughs> ถ่ายกันเองแล้วครับตอนนี้ เอ้ยอย่าซูมดิเดี๋ยวซูมมากเลยกว่า
เฮ้ยยังไปทำงานแล้วก็พัง
โอ้ยพอเถอะ
นี่ก็พัง
สถานีต่อไปเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> นี่ลานลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงลดราคาเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ โอเคเราถึงห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะผม เราเข้ามาข้างในแล้วนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ โอเคครับเรากำลังจะลงไปดูอันนี้จุดไฮไลท์ของวันนี้นะครับเราจะไปดูไฟวันปีใหม่กัน นี่ครับผมคนยังถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะนี่ ดูว่าผม
โชว์พิเศษที่มีที่เดียว
โชว์อะไรวะ
แบมแบม GOT7
เฮ้ยอ๋อเมื่อวาน อ๋อเมื่อวานไงเมื่อวานนี่ไงกูก็ไม่ได้มาเซ็งวะไปทางนี้ เดินไปตรงนั้น นี่นะผมอันนี้คือต้นคริสต์มาสนะครับโหนี่สวยมากเนี่ย เป็นแนวโปเกมอนนะครับธีมปีนี้เป็นธีมแนวโปเกมอน อันนี้ก็ร้านแอปเปิลนะครับ อันนี้ก็มีปิกาจู ดูเต็มไปหมดเลย อ๋อมีตัวอื่นด้วยนี่ เนี่ยว่าไม่ได้มีแค่ปิกาจูตัวเดียวมีตัวอื่นด้วย
เชื่อลองเราอยู่ ไม่ค่อยดูปิกาจูเอ้ยไม่ค่อยดูโปเกมอน
มีตัวอื่นด้วย ครับนี่มีฝั่งหนึ่ง
มีไหมไม่ก่อน
เนี่ยเฮ้ยเนี่ยอันนี้เห็นชัดเจนเลย โอ้ โอเคปะ
อุ้ยดิ
นี่อย่างสวยนี่ เป็นไงบ้างมาวันนี้ เคยมาที่เนี่ยตอนปีใหม่ปะ ครั้งแรกปะเป็นไงบ้างครั้งแรก
ก็
กูเคยมาที่เนี่ยประมาณ3 ครั้ง รวมต้นปีที่แล้วด้วย โอเค
ดื่มน้ำแป๊บนึงก่อนนะคะทุกท่าน ต่อมาเลยค่ะพบกับพี่ชายของน้องชิชานี่แหละ น้องชินโบสุดหล่อของเรากับบทเพลงที่มีชื่อว่า Perfect ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
100 บาท
100
วันนี้โค้ก1แพ็ค100 บาทนะคะรับกระเป๋าผ้าฟรีนะคะมีให้เลือกทั้ง original แล้วก็ no sugar นะคะ กระเป๋าผ้าก็สามารถเลือกได้นะคะอยากได้สีไหน
ไอ้กินเต็มมาเปล่า
Yeah, boy.
บรรยากาศตอนกลางคืนนะผม ครับเราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับ ไปหาร้านเนื้อแท้กันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราเข้ามากินเนื้อแท้กัน อันนี้คือน้ำอะไรครับ
ชามะนาวครับ
อร่อยไหมครับเนี่ยจะกิน
อร่อยครับ
เฮ้ยจะกินจริงเหรอเฮ้ยใจเย็นนะเว้ย
จริงจ้ะ
เทดีๆ กินดีๆเฮ้ย นี่สองรอบแล้วนะ
เหล้า
เป็นไงบ้างรสชาติ
พี่สั่งเพิ่ม
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
โอเคแล้วบอกซิว่าอาหารนี่มันเป็นยังไงครับ
ก็อาหารครับ กินครับ
ขอบคุณมาก
ครับครับ ไปเรียกว่าดูอาก่อนกินด้วยครับ กินให้หมดครับอย่าให้เหลืออย่าหมดเสร็จครับคือคน
มาชาอัลลอฮ์
ครับผม บิสมิลลาห์
โอ้เห็นแล้วน่ากินมากเลยครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ ก่อนครับ นี่คือที่เด็ด สายตาไม่ดีครับพอดีว่า เป็นแบบ เรื่อง อ่ะลองดู
ได้เลยนะ
โอเค
มาเขาให้เฮ้ยเฮ้ย
ได้เลยโอ้ยโอ้ยเหียสีไม่ง่าย
เฮ้ยตื่นเต้นเลยอ่ะเฮ้ย
โอเคป่ะแต่ผมจะลองกินดูนะครับ
ไหนครับไหนครับ
ถ่ายไกลๆนะ
เห็นครับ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 เอาครับเอา
อย่าซูมครับอย่าซูม
เอาแล้วล่าต่อคุณตี้จริง
เร็วเร็วเร็ว
เอาวะเอาให้ล่วง
โอ้โหชิมจริงมั้ยเนี่ย รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นไงอ่ะเฮ้ยพูดดิ
อย่าซูม
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมากแล้ว
อร่อยมากไงเออดีแล้ว
ผมข้าวด้วย
ไงครับท่านเป็นไงบ้างครับ
อย่าซูม
อะไรครับเนี่ย
สปาเกตตี้ meatball ครับผม
เฮ้ยเหมือนครั้งที่แล้วเลยอ่ะใช่ปะ
ใช่ครั้งที่แล้วนะครับที่ว่าตอนเริ่มมาซีคอนแต่ไม่รู้เรื่องเนาะ
เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
กลิ่นก็ดี
จุ๊บจุ๊บ
อย่าซูมเอาฝากคำคมวันนี้อย่าซูม
อ่ะ อย่าซูมอะไร
เว้ย
อะไรของเขาอ่ะ
Much later.
โอเค ผมกินเสร็จแล้วนะดูนะครับ ครับผม กินหมดแล้ว
อะไร
แต่ว่าทั้งหมดนี้มีคนนี้ที่ไม่ได้กินคนเดียว
ผมไม่หิว
ถามหน่อย นั่งดูสองคนกินอ่ะเราไหว
ไหวดิผมกินชามะนาว 3-4 แก้วยังอิ่มเลย
โอ้โห สุดยอดเลย ส่วนสองอันนี้รวมกันเราดูราคากันนะเอาใบเสร็จมาดูสิ
729
700 บาทต้นทวน
729 ไอ้ไฟ
ชัดเจนนะครับชัดเจนนะนี่เสียเลี้ยงนะวันนี้
729
ครับผม
สุดยอดเลย
รวยจริง
เสียครับขอบคุณครับเสียวันนี้เลี้ยงโอเคครับตอนนี้ทริปสุดท้ายของพวกเราเรากำลังจะเดินไป สยามครับผมไม่ได้เที่ยวนะกลับบ้านนะ
ว่าหิวไหม
กลับ
นี่อาจจะเป็นทริปสุดท้ายของพวกเราแล้วนะในฐานะ
แซ่บอ่ะ
ทริปสุดท้ายเกิด
ก็ตอนนี้ถ่ายอยู่ประมาณวันที่1 มกราคมนะฮะ ปี 2024 ก็วันแรกของปีนี้เลย
วันแรกของปีไหมขอปิดเฉย
แต่ว่ากว่าจะลงคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ2หรือเป็นก็3 มกราคม ครับพญาไท3 คน 75เอ้ยเกิน เนี่ย เราจะนั่งจากสยามไปพญาไทกันนะครับผม
นี่กี่สายเนี่ย
เหลืออีกแค่สายเดียวแล้วเอ้ยอันนี้เสร็จแล้วก็เหลืออีกสายหนึ่งก็คือสายไปพญาไท
นี่กี่สายเนี่ย
สายเดียว
สายเดียว
ได้หมดเลยนะ
ส่วนอีกสายหนึ่งก็
ไม่คุณตังค์ว่ะถ้าไม่มารถเมล์ เนี่ยไปรถเมล์ได้สองสามรอบอ่ะ
75 บาท
เนี่ยบอกว่าอยากมารถเมล์เลยตอนแรก
อย่ามารถเมล์ โอเคครับตอนนี้ก็รอรับใบนะครับผม
แล้วก็เหลือ
ผู้โดยสารสามารถ ไปรถไฟฟ้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน
เฮ้ย ไปด้วยกันดิ
คลิปไม่จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะครับผม
Can you see me?
เฮ้ย ก็จะขอลาไปบ๊ายบาย
John Cena
อย่าลืมติดตาม
แต่
ไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม
อ๋อใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้นะครับ
ไอซีวิดีโอครับผม
เดี๋ยวดูจากนั้นนะครับผม
โอเค
เจอกัน
คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คลิปหน้า
ถ้าคลิปนี้เป็นปัญหาอะไรช่วยนี่คนนี้แล้วผมคนนี้ตัดต่อนะครับ แต่ว่า ก่อนจะลงคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ2หรือไม่ก็3 มกรานะ